สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูกับนักเรียนก็มาเจอกันเป็นครั้งที่3ในระบบออนไลน์ ซึ่งครูก็อยากเห็นหน้านักเรียนทุกคน แต่ด้วย ภาวะที่โรคระบาด ยังไม่ห่างหายไปจาก สังคมของเราก็จำเป็นที่จะต้อง พบกันแบบ ห่างๆ เพื่อป้องกันโรคติดต่อดังกล่าว เพราะโรคติดต่อดังกล่าว ล้วนเป็นอันตรายต่อชีวิตของทุกคน ดังนั้นนักเรียนออกไปไหน ออกนอกบ้าน ทำอะไรนอกบ้านก็ระมัดระวังตัวด้วย อย่าลืม หา หน้ากากปิดปากปิดจมูกก่อนที่จะออกจากบ้านทุกครั้ง เพื่อป้องกันตนเองแล้วก็ เป็นที่ปลอดภัยของทุกคน รวมถึงมีเจลล้างมือพกติดตัวไปด้วยนะล้างมือ แล้วก็มีแอลกอฮอล์เพื่อ ฆ่าเชื้อนะครับ อย่าลืมก็แล้วกันนะทุกคนอย่าลืมนะครับในส่วนนี้ ประเด็นหนึ่งก็คือขอให้นักเรียนสนใจกับการเรียนบทเรียนหรือเนื้อหาสาระซึ่งครูได้ แนะนำไปแล้วว่าเราเรียนอะไรบ้าง ในกลางภาคนี้ที่จะใช้สอบกันก็ไปอ่านตำราไม่มี นักเรียนก็สามารถ เปิดจากเว็บไซต์ที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวอ่านได้นะครับ ครูก็มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับวิชาสังคมศึกษาพื้นฐานหนึ่ง สาระศาสนา ในวันนี้ก็มาพบกัน ในหัวข้อหรือเรื่องก็ยังอยู่ในหน่วยที่หนึ่ง อยู่นะครับเรื่องชมพูทวีป นั้นชมพูทวีปที่ได้เกริ่นมาแล้วครั้งที่แล้วชมพูทวีปในสมัยก่อนพุทธกาล ทำไมเหตุผลอะไรจึงได้เรียกว่าชมพูทวีปนักเรียนบางคนก็อาจจะมี ยังจำได้อยู่นะครับว่าชมพูทวีปก็คือเป็นดงของ ไม้ชนิดหนึ่งก็เรียกว่าต้นว่านะฮะ มีขนาดใหญ่หรืออาจจะเป็นสวนวันนี้เรามาดูแผนที่ทบทวนกันหน่อยว่า ชมพูทวีปมีลักษณะแผนที่ดังนี้นะครับ จะรวบรวมหลายๆประเทศเข้าด้วยกันในสมัยก่อน เป็นประเทศที่ ใหญ่กว่า ทวีปยุโรป ที่ครูว่าไว้ เมื่อครั้งที่แล้วที่เราเจอกันนะครับ ดินแดนที่ใช้เรียกกันสมัยก่อนพุทธกาลและ สมัยพุทธกาล ก็เรียกชมพูทวีปแต่ปัจจุบันนี้ นักเรียน บางคนอาจจะ ได้ยินได้ฟังเฉพาะในการสอน เกี่ยวกับพุทธศาสนาเท่านั้น ส่วน สากลปัจจุบันเขาก็เรียกว่า ประเทศอินเดียหรือภารตะนะครับ ดินแดน ที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของโลกนะเคียงคู่กับ ประเทศจีนประเทศอียิปต์ประเทศจีนก็มีสิ่ง สำคัญหลายๆอย่างเราจะเห็นได้ว่า ยกตัวอย่างก็คือ กำแพงเมืองจีน หรือจะเป็น ใน ยุค ของจีนในยุคปัจจุบันสถานที่ ท่องเที่ยวทั้งหลายอันยิ่งใหญ่ของจีน จัตุรัสเทียนอันเหมยที่ครูลืมไปแล้วนะแล้วอียิปต์ก็คือ พีระมิดนะครับ ปัจจุบัน ก็คือประเทศอินเดียปากีสถานเนปาลบังคลาเทศ รวมไปถึงอัฟกานิสถานซึ่งมีพระพุทธรูปที่ยิ่งใหญ่ในสมัยก่อนนะครับก็คือ พระพุทธรูปบาบิยัน ซึ่งในยุคปัจจุบันพระพุทธรูปมีอายุยืนยาวถึง 2,000 กว่าปีก็ถูก ทุบทำลาย ไปแล้ว จากคนที่ เรียกมีว่ามี ความคิด หรือความเชื่อศรัทธาที่ไม่ ต่างกันนะครับก็ทุบทำลายทิ้งไป ถ้าพูดไปแล้วประเทศอินเดียก็อยู่ทาง ทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศไทย ตะวันตกเฉียงเหนือเราจะเห็นได้ว่า ก็อยู่ ไม่ห่างไกลกับประเทศไทยเท่าไหร่นักถ้า บินไป จากประเทศไทยก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็ถึงประเทศอินเดียแล้ว ครับ แผนที่ ที่แสดงชมพูทวีปทั้ง 16 แคว้น 16 แคว้นที่ มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา 16 แคว้นมีแคว้นอะไรบ้างนะเราเห็นได้ว่านักเรียน ก็ได้ยินได้ฟังมาจนบ่อยว่า 16 แคว้นใหญ่ๆ อย่างเช่น แคว้น อังคะ แคว้นอังคะถือว่าเป็นแคว้นที่มีความ สำคัญ ต่อพุทธศาสนา เป็นอย่างมากในสมัยก่อนก็มีพระเจ้าพิมพิสาร เป็นกษัตริย์ผู้ครองนคร นั้นพระเจ้าพิมพิสารจะเห็นได้ว่าเป็นผู้มีคุณูปการต่อ พระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากแล้วก็เป็น บ้านเกิดของนางวิสาขามหาอุบาสิกาแล้วก็ได้อุปถัมภ์ ศาสนาพุทธเนี่ยให้ ยั่งยืนยาวมาจนถึงยุคปัจจุบัน พระพุทธเจ้าได้เสด็จไป แสดงธรรมบ่อยมากที่แคว้นอังคะนะครับ แคว้นที่สองคือแคว้นมคธอันนี้เป็นแคว้นที่สำคัญต่อพุทธศาสนา อย่างยิ่งใหญ่ เพราะเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มีพระเจ้าพิมพิสารเป็นกษัตริย์เช่นเดียวกัน พระเจ้าพิมพิสารนี่เป็นกษัตริย์ของมคธแต่ว่าอังคะน่ะ เป็นอาณานิคมของมคธนะครับ ถูกพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ย พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยมีพระราชโอรสพระองค์หนึ่งก็ชื่อว่า พระเจ้าอชาตศัตรู พระเจ้าอชาตศัตรูนี่ได้ถูกยุยงจากพระเทวทัต เพื่อที่จะให้ แย่งพระราชบัลลังก์ นั้นพระเจ้าพิมพิสารก็ถูกพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ย ปราบดาภิเษก เรียกว่าลูกเนี่ยปราบดาภิเษกพ่อ โดยวิธีลักษณะอย่างไรนั่นก็ต้องหาอ่านนะครับ เพราะ จะเห็นได้ว่าพระเจ้าอชาตศัตรูจับพ่อไปขังไว้ในคุก จน พระเจ้าพิมพิสารนั้นเสด็จสวรรคตในคุกนะครับ มี เมืองราชคฤห์เป็นเมืองหลวง เป็นมคธ เมืองหลวงชื่อว่าราชคฤห์ เป็นศูนย์กลาง สำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์เมื่อออกผนวดแล้วก็เสด็จไปที่แคว้นมคธนะครับเพื่อที่จะ ว่าก่อนจะตรัสรู้6 ปีก็ประทับอยู่ที่นี่ ที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ทำอะไรที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ก็เรียกว่าเริ่มต้นตั้งแต่การบำเพ็ญทุกขกิริยา จน ตรัสรู้นะครับ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมปัจจุบันเนี่ย ที่เรารู้จักกันก็ น่าจะเป็นพุทธคยานะครับ สาวกองค์สำคัญสำคัญก็มาจากแคว้นมคธอย่างเช่นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ พระมหากัสสปะ วัดแห่งแรกก็อยู่ใน แคว้นมคธนะชื่อว่าวัด เวรุวัน พระพุทธศาสนาเผยแพร่ไปยังดินแดนต่างๆก็เริ่มต้นที่นี่นะครับ โดยมีพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย เป็นผู้ริเริ่มในการส่งสมณทูตไปเผยแพร่ พุทธศาสนายังดินแดนต่างๆ มหาวิทยาลัยที่ยิ่งใหญ่ ชื่อว่านาลันทาก็อยู่ที่แคว้นมคธ เช่นเดียวกัน อโศการามวัดที่ พระเจ้าอโศกสร้างเพื่อถวายเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ในการสังคายนาครั้งที่3ก็อยู่ที่นี่เช่นเดียวกันนะครับ นั้นเราจะได้ว่ามคธจะมีความสำคัญกับพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก อะไรหลายๆอย่างเริ่มต้นที่แคว้นมคธ ไปดูที่แคว้นกาสี ซึ่งเป็นแคว้นที่มีเมืองหลวงชื่อว่าพาราณสี พาราณสีปัจจุบันก็ เรียกว่าเป็นสถานสังเวชนียสถานที่สำคัญก็คือ เป็นสถานที่แสดงปฐมเทศนาตรงนี้ในสมัยก่อนเขาเรียกว่าป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แต่สมัยปัจจุบันเขาเรียกว่าสารนาถ ในแคว้นกาสีก็ทรงบัญญัติห้ามไม่ภิกษุนั้นฉันเนื้อมนุษย์ เหตุใดจึงเกิด การบัญญัติขึ้นมาเพราะว่า มีอุบาสิกาท่านหนึ่งก็คือนาง สุปิยาอุบาสิกาได้ภาวนา ไว้กับภิกษุรูปหนึ่ง ตอนเย็นว่าวันพรุ่งนี้จะทำ ซุป เนื้อ มาถวายแต่บังเอิญว่านางไปหา ซุปเนื้อในตลาดแล้วมาทำซุปเนี่ยไม่ได้ก็เฉือนเนื้อตัวเองเนี่ยขาอ่อนตัวเองเนี่ยทำซุปแล้วถวายพระภิกษุไป เมื่อเรื่องได้ยินถึงพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็ทรงบัญญัติขึ้นนะครับ แคว้นโกศล แคว้นโกศลก็คือมีเมืองสาวัตถีเป็นเมืองหลวง ก็มีเป็นแคว้นที่พุทธเจ้าเนี่ยเสด็จไป ประทับจำพรรษาบ่อยมากเพราะนี่มีวัดสำคัญคือวัดพระเชตวัน พุทธเจ้าทรงไป จำพรรษาอยู่ที่นี่ถึง19พรรษา ใน ทั้งหมด30กว่าพรรษา แล้วก็มีวัดอีกวัดหนึ่งคือวัดปุพพารามถึง6พรรษาด้วยกัน แคว้นวัชชีแคว้นวัชชีนี่ปกครองโดยสามัคคีธรรมนะครับ ก็เป็นต้นกำเนิดของภิกษุณี มีพระนางประจาวดีโคตมีเนี่ย พร้อมด้วยหน่อเนื้อพระมหาซึ่งเป็น วงใน กษัตริย์ทั้งหลายเนี่ยได้เดินทางจาก กบิลพัสเนี่ย มาหาพุทธเจ้าแล้วก็ มาขอ อุปสมบทเป็นภิกษุณีนี่แคว้นวัชชีถือว่าเป็นต้นกำเนิดของ ภิกษุณี และพระองค์ก็ทรงปลงอายุสังขารที่นี้เช่นเดียวกันนะครับ ที่แคว้น วัชชี แคว้นมัลละแคว้นมัลละเนี่ยเรียกว่าเป็นต้น เป็นสถานที่ดับขันธปริพานของพุทธเจ้าเรียกว่าเมืองกุสินารานะครับ แคว้นเจตี ตรงนี้พุทธเจ้ามาประจำพรรษาได้แค่พรรษาเดียว วังสะมีเมืองหลวงคือโกสัมพีนะครับโกสัมพีนี่ถือว่า ก็เป็น สถานที่ที่กล่าวบ่อยในชาดกนะครับ ส่วนแคว้นอื่นๆมีหลายแคว้นด้วยกันนะครับจะเป็นกุรุปัญจาระมัชชะสุรเสนะ อัสสกะอวัตตีคันธาระ กัมโพชะนะครับล้วนแต่มีความสำคัญต่อพุทธศาสนา ทั้งสิ้นนะครับ ส่วนแคว้น เล็กๆอีกแคว้นหนึ่งนะครับก็คือแคว้น ไม่ใช่แคว้นหนึ่งอีก5แคว้นก็มีสักกะโกริยะภัคคะวิเทหะและอังคุตตรปะ นี่เป็นแคว้นที่มีความสัมพันธ์ในเครือพญาติของพระพุทธเจ้า ของพระสิทธัตถะทั้งหมด ถ้าเราดูจากแผนที่เราจะเห็นได้ว่า ในรูปสีชมพูก็คือมหาชนบท16แคว้นด้วยกันนะครับส่วนเขต รัฐต่างๆในอินเดียในยุคปัจจุบันก็ ด้วยสีเขียวนะครับที่ในยุคปัจจุบันแต่ในสมัยก่อนเนี่ยชมพูทวีปมีอาณาเขตที่กว้างขวางกว่านี้ การเมืองการปกครอง ของ ชมพูทวีปหรืออินเดียก็เริ่มต้นที่ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชคือพระมหากษัตริย์มีพระราชอำนาจ ในการที่จะ ปกครองนั่นคือ ระบบแรกแล้วก็ระบบนี้ ส่วนมาก จะยึดถือระบบนี้ ระบบที่สองคือระบบ สามัคคีธรรมคือมีสภาเป็นที่ปรึกษาอันนี้ก็มีบ้างเป็นตัวอย่างนะฮะ ในแต่บางแคว้นนะฮะ เรียกว่าพระมหากษัตริย์ทรงปกครองก็ทรงมีที่ปรึกษามีสภา ขึ้นมานะครับนี่ก็มี แล้วก็ระบอบประชาธิปไตย แต่ส่วนใหญ่แล้ว นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นระบบสมบูรณาญาสิทธิราช ก็มีพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงเป็นประมุขในส่วนมาก นะครับ เรามาดูชนชาติ เดิมก็คือเป็นที่อยู่ของชนชาติมิลักขะหรือดาวิเดียน ตัวดำนะครับดาวิเดียนนี่ตัวดำผมหยิก เปลือกปากหนา ริมฝีปากหนา จำพวกนี้คือชนพื้น บ้านหรือชนที่อยู่ดั้งเดิมดาวิเดียน ก่อนพุทธกาลก็ถูกชนชาวอารยันนะอารยันเข้ามารุกรานอารยันคือใครอารยันก็คือตระกูล หรือชนเผ่าตระกูลของ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเข้ามารุกรานแล้วขับไล่ดาวิเดียนในถอยร่นลงไปอยู่ทางใต้ของชมพูทวีป ยุคปัจจุบันนะครับ นั้นถ้าเราดูจาก โดยทั่วไปที่ได้ยินได้ฟัง ชมพูทวีปหรืออินเดียเนี่ยจะเห็นได้ว่า หลากหลายด้วยวัฒนธรรมต่างๆที่มีความเชื่อ ในภาพที่เห็นก็คือตรงนี้ก็คือเมืองพาราณสี เป็นเมืองที่เรียกว่าแม่น้ำคงคานี่ไหลผ่านแล้วใครก็ตามที่มาอาบน้ำที่นี้เขาก็มีความเชื่อว่า ทุกคนน่ะ สามารถที่จะ ล้างบาปที่ตัวเองทำไว้นี่คือความเชื่อนะครับแต่หลักการของพุทธศาสนาไม่ใช่ บาปกรรมใครทำ มาแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะล้างออกได้ ดังนั้น กรรมดีเราก็ต้องทำกรรมชั่วเราก็ต้องละนะครับ ลักษณะสังคมนะครับก็แบ่งเป็น ชนชั้นวรรณะมีด้วยกัน4วรรณะด้วยกันมีพราหมณ์ มีกษัตริย์พราหมณ์ทำอะไรพราหมณ์ก็ทำพิธีทางศาสนากษัตริย์ชนชั้นปกครอง แพทย์ก็คือประชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพต่างๆสูตรก็คือกรรมกรผู้ใช้แรงงานนะครับ วันนี้ ก็เจอกันเป็นครั้งที่3ก็ครูคงจะบรรยายแค่นี้เพราะว่านักเรียนจะต้องไปอ่าน ศึกษาหาความรู้ จากเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องหรือจากเว็บไซต์ที่ครูแนบไว้นะครับ ภาพสุดท้ายก็คือลุมพินีวันเป็นสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งปัจจุบันนั้นอยู่ในประเทศเนปาล ก็ขอนักเรียน ไปทำการบ้านที่ครูให้สั่งแล้วก็อย่าลืมเมื่อเรียนจบแล้วก็ทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ เพราะส่วนหนึ่งก็เป็นคะแนนเก็บของพวกเธอ ดังนั้นวันนี้ก็ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนโชคดีนะครับ